อ๋อยายยางมาพอแล้วพี่น้องบ้านนี้เบิ่งแน่ โอ้ย
ขอนบินเลยพี่น้องบ้านนี้ งามเนาะ
ขอนบินเลยดอกพอดีงามเลย
โอ้พอดีแกงเลย
พอดีแกงพอดีงามเอาเก็บได้ โอ้ยจังสี่แม่แม่ นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่22จ้ะพี่น้องธันวาคม67เนาะจ้ะ วันนี้มานำหาเห็ดขอนเนาะ
แม่น
เมื่อวานนี้ยายกรก็เห็นไหวอยู่ดอกพี่น้องมันเห็นดอกหน่อย จะสิยังบ่ยังละเนาะยายกร ถ้าไปดูน้ำกันจ้ะพี่น้องสิโศกสิมานบ่สิได้พ่อแกงบ่เนาะจ้ะเนาะไป
ไป
พิกัดกะอำเภอนาสิรวยพี่น้อง จังหวัดอุบลเนาะจ้ะขึ้นวัดผู้พระลานสูงเฮานี่ล่ะจ้าไป โอ้ยดอกหน่อยแห้งนะตัวนี้
กำลังพอดีทำให้ที่
พอดีแกงเนาะ
เนี่ย
พอดีแกงในสั่ง
เอาไปใหม่ โอ้ยไต่คอนก็มี
บ่โอ้ผีทั้งผีฟังผีหลายตื่นพี่ตัวนี้ เห็นมาทางฟังผี เห็นฟังผียังเห็นครับ เห็นอยู่
เห็นอยู่เก็บเอา เก็บเอาไว้เถอะ พี่ทั้งพี่นี่
จะเดี๋ยวบ่เห็น
อีกสองดอก
นี่บ่
เออ
เออหรือบ่
เบิดเลย
มันเดี๋ยวบ่เห็นนะ
ขนาดทั้งผีเลี้ยวเห็นดีทั้งบนเห็นเลี้ยวบ่เห็นครับ
เบิดหรือบ่ ดอกก็ยังพันใหญ่อยู่เนาะ
กำลังกีเนาะ
กำลังหน่อย
โอ้ย เก็บเอาดอกไงมัน
อังคอนก็ออกหลายอยู่ อาหารมันใหญ่
อีก2-3 มือจังมาบ่2 มือเนาะ
ยังสิใหญ่บ่ใหญ่ละ คนสิเล่นไปก่อน
โอ้ยตุ่มมัน เอาเลย
อยู่ทางใต้ก็มีตัวนี้ อันที่ลีๆคนให้อยู่เนาะรถเนาะ จงไว้มันใหญ่อ่ะนี่
นี่เนาะกระด้าง
กระด้าง
อยู่ทางใต้
เบิด
ว่าเล็กก็น้อย ใช่ล่ะตามมาเบิ่งกันนะ
กำลังได้แกงหนึ่งแกงหน่อยหนึ่ง
กำลังได้แกง
ทำอยู่พอดีเนาะ ดอกนานี่ตลอด
อ่อนอยู่เนาะ
อ่อน
ได้อยู่
ได้
อ๋อ ยายย่างมาพ้อแล้วพี่น้อง บัดนี้เบิ่งแน่ โอ้ย
ขอนบินเลยพี่น้องบัดนี้ งามเนาะ
ขอนบินเลย ดอกพอดีงามเลย
โอ้ พอดีแกงเลย
พอดีแกง พอดีงาม เอาเก็บได้ โอ้ย จังซี่แม่แม่ นี่
ดอกงามแฮง
เอา มาลุ้นนำกันอีกพี่น้อง เอ้ย ขาใหญ่ๆ อวบๆ เนาะ
เขาเฮ็ดน้ำหมอกเนาะ
แม่น เห็ดน้ำหมอกเด้อพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้
แกงหวานนี่ได้เห็ดน้ำหมอก เอาแม่นสิบ่หมานเนาะ เพราะว่ามันออกหลายแต่ว่ามันหันดอกน้อยนะ
ดอกบ่ทันใหญ่เนาะ
เก็บบ่ได้ แต่มันสิใหญ่บ่ใหญ่ดอก คนสิเก็บเบิดก่อนบ่จัก
แถวไกลๆ ถ้ารุ่นไกลๆ พี่น้อง
เอารุ่นไกลๆ เอาไกลๆ บ่ค่อยได้ดอกใหญ่ดอก
พี่ไปพี่
ไผมากเก็บ ไผมากเก็บเนาะ
แม่น
ขาอวบดีแฮง เอาแม่นสิบ่หมาน
รุ่นสายตาเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยู่คนบ่ทันขึ้นมาเนาะ
แม่น
ก็บ่ทันมาแถวนี้ ก็ไปแต่แถวใต้
เอ้ย ดอกสิแม่เนาะ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ได้เนาะ
นี่ตัวนี้แห้งผ่านแล้ว โอ้ย เครื่องตาไปได้นี่
ตัวนี้ว่ามันแบบบ่
เออ แบบ ดอกใหญ่กว่านี้ก็ผ่านแล้ว
เอ้ย ตัวนี้เป็นสันเลยเนาะ
งามแฮง เห็นว่าอยู่ขอนอยู่พู้น สิย่างบ่ย่างล่ะพี่น้อง จะไปลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ฮอด 3 4 5 โมงก็สิได้เมือเนาะ
แม่น
ไปเลือกตั้งพี่น้องเอ้ย เลือกตั้งอีหยังล่ะ อบจ.
นายก อบจ.
แม่นหมด นี่ดีตัวนี้
ไปขอนี่สิ ทั้งมุม ออกเป็นสัตว์เป็นสัตว์เนี่ย ออกหัวไต่คอน นี่นะ เดี๋ยว พูด
มันติดอะ ไปแกงแล้วเนาะ
แม่น นี่คือดอกงาม ไป ไปทางปลายบ่ สิไปเบิ่งขอนเทิงเด้อบัดเด้อ
ขอนโตเก็บอยู่เทิงบ่
เออ สองขอนเทิงๆ ก็คือเบิ่งขามันออก เจ้าลงไปขอนหลวง ไป เก็บหม่องละเล็กละน้อยก็เต็มตาเองเนาะยายเนาะ โอ้ย น้ำตัวนี้
อันนี้ก็มาเก็บก่อนนะ ส้มบ่เห็น มันหกแห้งเลยนี่ ไปสิ บ่ยังสิได้ มันหก
บ่
มาได้ก็อีน่ะ อีน่ะ เอ้ย แต่ดอกใหญ่
ดอกกำลังมุกอยู่
ออกหน้าดีแฮง
หุ่นทั้งลุมมันก็มีอยู่ หุ่นให้บ่ เออ
มื้ออื่นเห็นสิดอกงาม
งามแล้วมื้ออื่น
โอ้ย เอาไว้จงไว้บ่ได้ติ <laughs> ไปถ่าลุ้น
ลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ
แม่น
คิดว่าสิได้ลุ้นหลายมื้ออยู่ดอก เบิดบ่
หมด
ทุกปลายมีบ่ หาเบิ่ง
ออกในขอน เอาในตอจิเนาะ หอดก่อนก็ออกเด้ ไม่ดอกนาดีแฮง ดอกน้อยยังเอาไว้ ออกในงามัน ออกในหากเนาะ จงไว้เมื่อวานนี่ แวะมาเบิ่งเขา เขาก็เก็บเอาละพี่น้อง ไปมาบ่ทันเขา เขาเก็บแต่บ้านมาจักคือ เขาจงไว้
ไปเก็บแต่ว่าก็สิดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก
เออ
บ่ซ้ำ บ่ซ้ำนี่ซ้ำหน่อย
บ่ซ้ำ เราสิเก็บเอาอยู่ดอก แต่ว่าเอาจงไว้เก็บมื้ออื่น บ่เหลือซ้ำ โอ้ยตื่นตกใจเบิดพี่น้อง ตื่นลิง โอ้ย ลิงยังคือหลายเลย ตื่นลิงมาหันนี่ ตกใจเบิด ย้อนพยากรณ์แล้วว่า ขี่ลิงขี่ลิงแล้วว่า รถเราเหยียบอยู่ดัง ขี่ไปใหม่แล้วว่า แม่น วู้ แม่นอีหลีนี่ มันอยู่แถวนี่นี่ไกลๆ ลิงป่า แต่ว่ามันก็บ่เฮ็ดหยังเฮาเด้พี่น้อง มันก็ตื่นเฮาคือกัน เห็นเฮามามันก็ แล่นหนีคือกันนะมันตื่นเฮาคือกันลิง แล่นเข้าป่าแล้วพุ่น แล่นเข้าไปในป่าพุ่น ตื่นเบิดว่าหั่น พุ่น พุ่น อุ้ยแม่นเบิดตัวนี้เฮานี่ลิงมันอยู่ข้างหน้า พุ่น เต็มไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง โอ้หมุนเลย งาบ นี่ตัวนี้บ่ มีสองสามดอก อ๋อ ย่างมาผู้เดียวได้พี่น้องนี่ นี่ก่อนเอารถขึ้นไปเทิง มันก็มีเนี่ยอยู่พี่น้องแต่ว่ามันดอกหน่อย ยังหน่อยแห้งอยู่ ซ้ำนี้ไข่อยู่นี่ ซ้ำนี้ก็พอเก็บเอาอยู่นี่ จะเป็นเปื่อยๆ นั่งดอก ดอกหลายมันก็ยังงามตอนนี้ เสียงว่าคนบ่ทันมาแถวนี้ ย่างไปก่อนก่อนทางหน้ากันพี่น้อง มันเคยออก จังมันเป็นอันคืออุ้ยออกมีอีกแล้วพี่น้อง มีอยู่มีอยู่บ่หลาย พอได้เล่มอยู่ บ่ได้ดอก อู้ แสดงว่างวดก่อนนี่เป็นเห็ดกระด้าง แสดงว่าจ่งไว้ มันมีคนมาเก็บที่พี่น้องเอ้ย แสดงว่าเขาบ่ฮู้ คนบ่ฮู้ กำลังเป็นตุ่มหน่อยก็มี กำมือหนึ่ง อ่ะ พี่น้องมาสรุปยอดเห็ดของเฮาจ้ะ ได้เคิ่งตาจ้ะพี่น้อง มันยังดอก
เคิ่งไปหาขอนพู้นแล้ว
มันยังดอกน้อยอยู่เนาะ แม่น เบิ่งเดียวพี่น้อง ยังดอกอยู่น้อยอยู่ นี่ แต่ว่ายายกรยังเก็บเอา เก็บเอาบ่หลายดอก ดอกน้อยมัน บ่ได้ไปแกงเนาะ
แม่น
บ่ได้ตื่มกันไปแกง อัน ลางขอนก็ออกหลายๆอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันยังดอกน้อยแฮงเนาะ
แม่น
มันก็ใหญ่ซ่าแน่อยู่จ้ะพี่น้อง เห็ด
ก็รอลุ้นมื้อต่อไปเนาะ
แม่น มื้อนี้
ว่ามันสิออกหลายปานใด ออกน้อยออกหลายปานใด
แม่นจ้ะ มื้อนี้ก็สืบๆก่อนเนาะ
แม่น
ก็สิยายกรก็สิฟ้าวไปลงคะแนนอยู่พี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่น
ฟ้าวลงไปลงคะแนนให้เพิ่น
เลือกตั้งนายก อบจ. เนาะ
แม่นจ้ะ เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านเนาะ
แม่น
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง สิโชคสิหมานบ่เนาะ
แม่น
เห็ดก็สิเริ่มดอกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ออกบ่สุขอนดอก ออกเป็นบางขอนเนาะ ขอนใดซุ่มในฮ่มในอันก็สิออกจ้ะพี่น้อง ในกลางแจ้งมันก็บ่ออก เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านนะจ้า
ก็ขอบคุณ
ขอบคุณ <laughs> ลืมข่าวพี่น้อง <laughs> ลืมข่าวไป ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้า
FC ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม
แม่น
มากดไลค์กดแชร์ให้ ก็ขอบคุณหลาย
ๆ กดติดตามเนาะ
แม่น
กดกระดิ่งผู้มาเบิ่งผู้เก่าผู้ใหม่จ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
แม่น
ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีจ้ะพี่น้อง ให้สุขๆปังๆ ให้ร่ำๆรวยๆเนาะ ใกล้ๆปีใหม่ละจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ